สวัสดีครับ ผมกบบางพระกับช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราชอินโดจีน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ อี พี นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู พระที่ผมเช่ามานะครับ ก็องค์นี้เป็นพระที่ผมประมูลได้นะครับ ก็คือ ผมเข้าไปประมูลที่กลุ่มพระพุทธชินราชอินโดจีนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปรับชมกันดูนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ Facebook นะครับ ชื่อกลุ่มพระพุทธชินราชอินโดจีนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ พอดีมีน้องอยู่หนึ่งท่านนะครับ เขาก็เปิดประมูลพระ ประมูลพระเขาเริ่มประมูลที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ขอเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ แล้วปิดประมูลเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็ก่อนปิดจะทำการนับ สิบถึงศูนย์นะครับเราก็ไปชมพระกันดูว่าเฮ้ยพระเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ องค์นี้เรียกว่าพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อข้างกนกนะครับปกติแล้วตรงนี้คือเขาก็จะเป็นข้างกนก ในพิมพ์นี้นะครับเขาก็จะมีแบบที่เป็นข้างกนก กับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ใบหน้าเนี่ยมันจะคล้ายกันเดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับ ที่ผมเข้ามาดูนะ ผมมองว่าพระเขาสวยเลยแหละ สวยโอเคเลย มีน้ำทองนะครับ มีน้ำทองอยู่บริเวณข้างๆ จมูกไม่แตะเลยนะครับ จมูกไม่แตะเลย อ่า แล้วก็คืออย่างด้านหน้าบริเวณด้านล่างนะ ใต้บัว พระหล่อไม่ติดนะครับ แต่ผมมองว่าโดยรวมได้ขนาดนี้ผมถือว่าเก่งมากเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นภาพด้านหลังนะ ภาพด้านหลังก็พระแทบจะไม่ใช้เลยนะ พระแทบจะไม่ใช้เลยเนี่ย อย่างบริเวณด้านล่างใต้บัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยของ คราบขี้เบ้านะครับ ก็ถือว่าเป็นร่องรอยของพระแท้ที่ดูได้ง่าย อันนี้รอยตะไบเก็บขอบนะครับ โอ้ ด้านก้น อ่ารอยด้านก้นนะครับ แล้วก็ดูภาพศัตรู อ่าภาพศัตรู เฮ้ยผมว่าสวยโอเคเลยนะ พระแบบได้เดิม พระรุ่นนี้นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นนะ มีเข้ามาในสนามนะปีหนึ่งไม่ถึงสิบองค์นะ น้อยมาก อืมน้อยมาก น้อยมาก นะครับ อันนี้ก็บริเวณด้านหลัง โดยรวมผมมองว่าก็โอเคนะ อย่างหล่อไม่ติดเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องปกติมากเลย ของพระหล่อนะ ได้ขนาดนี้ผมถือว่าโอเคมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพระมาก็เดี๋ยวแกะกล่องให้เพื่อนๆรับชมดูนะครับ วันนี้ก็มาทำการแกะกล่องกันดูนะครับ ก็หลังจากที่เราประมูลพระได้นะ พระเขาก็ส่งมาให้ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ลักษณะโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการแกะให้เพื่อนๆดูสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจในหนังสือพระพุทธชินราชอินโดจีนก็ยังสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆอ่า ผมชอบอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ไหนถูกใจผมผมจะแจกหนังสือฟรีหนึ่งเล่มนะครับ คือเล่มใหม่ๆเลยยังซีลอยู่เลยนะครับ ไม่ใช่หนังสือที่ผมใช้นะ หลังจากที่เราแกะกล่องกันเสร็จนะครับ เราก็มาดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับอาองค์นี้ก็ถือว่าผิวพรรณสวยงามเลยนะครับ จมูกของท่านนะครับ จมูกของท่านนี่ก็แทบจะไม่แตะเลยนะอ่าตามซอกผิวสวยงามก็จะมีหล่อไม่ติดบริเวณใต้บัวนะครับ บริเวณด้านหลังก็ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงาม บริเวณด้านก้นองค์นี้ก็พระไม่ต่อโค้ดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ถ้าสวยๆและพระต่อโค้ดนะครับ มีหลายหมื่นเลยนะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนองค์เนี้ยคือพระไม่ต่อโค้ดราคาก็จะลดหลั่นลงมานะครับเอ่อองค์นี้ก็ขออนุญาตเก็บไว้ศึกษาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่รับฟังรับชมจนจบนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ